สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่กับประเด็นเป็นข่าวกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อาคารรัฐสภานะครับแขกรับเชิญของผมพิเศษจริงๆนะครับเป็นว่าที่ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทานะครับตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ขึ้นมาเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับแน่นอนแล้วก็คุ้นเคยกับสภามาอย่างดีจนนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าท่านเองเป็นคนวางโครงสร้างของสภาในหลายส่วน เข้ามาครั้งนี้เนี่ยมองการทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติไว้อย่างไรบ้างว่าเราจะต้องเดินไปทิศทางไหนยังไงครับ
ผมมาเป็นประธานสภาครั้งแรกครับ ถ้านับปีก็ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
ก็ยาวนานพอพอสมควรครับ ที่บอกว่าผมได้วาง แนวทาง ของสภาไว้นั่นก็คือการพัฒนาในสมัยที่ผมประธานเช่นว่ากำหนดให้มี สถาบันพระปกเกล้านะครับเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยสนับสนุนให้มี
ครับ
โทรทัศน์ของรัฐสภา
ครับ
สถานีวิทยุรัฐสภานั้นเขามีก่อนผมแต่ว่า ยังเป็นการเริ่มต้นยังไม่กระจายทั่วประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ครับผม
ได้พูดจากันไว้ตามบัดนี้ก็ ลุล่วงพัฒนาไปมาก ส่วนการระบบ ของประชุม
ครับ
สภานั้นผมเป็นคนผลักดัน ให้มี เรื่องกระทู้สด
ครับ
ใน สภาผู้แทนราษฎรเพราะไปดูจากต่างประเทศนั้นกระทู้สดนั้นเป็นการ พูดจาในประเด็นที่มัน เร่งด่วน
ครับ
แล้วก็เป็นการแสดงความสามารถของรัฐมนตรีว่าได้เตรียมการในกระทรวงของตนได้อย่างไร
ครับ
เป็นที่สนใจของประชาชนมากครับเราเอามาใช้ในประเทศไทยได้แต่ว่าเรายังไม่ใช้เต็มรูปแบบเพราะว่าบางครั้ง ทาง รัฐมนตรี หรือรัฐบาลไม่ได้มาตอบแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆซึ่งทำให้สดกลายเป็นไม่สด
ครับผม
ซึ่งในคราวนี้เราคงจะ คุยกับ ผู้เกี่ยวข้องจะทำยังไงให้กระทู้สดเป็นกระทู้สดจริงๆนะส่วนว่ากระทู้ปกติก็เป็นกระทู้ปกติแล้วท่านชวนก็มาเพิ่ม
ครับ
เรื่อง เขาเรียกว่ากระทู้แยกเฉพาะ
ครับผม
ก็ไปตกลงก็มีสามรูปแบบนะครับอันนั้นก็ได้พูดไว้ แต่ว่า ยี่สิบเจ็ด ปีรัฐสภาก็เราได้พัฒนาไปเยอะ
ครับ
รวมถึงระบบการเลือกตั้งด้วย และพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจ
ครับ
กับงานของสภาโดยอาศัยการถ่ายทอด
ครับ
ทางโทรทัศน์รัฐสภานะครับ
ครับต้องเรียนถามท่านครับแน่นอนฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการออกตัวบทกฎหมายนะครับในการบังคับมองทิศทางหลังจากนี้อย่างไรเพราะว่าประชาชนหลายคนก็หวังสภาเป็นที่พึ่งในการเดินทางมาสภาเนี่ยเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชนในอดีตเสนอกฎหมายมาเยอะแต่ก็อาจจะบอกว่าผ่านออกไปค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ เราก็คงต้อง พัฒนางานของ ฝ่ายนิติบัญญัติสภา
ครับ
โดยยึดเอา พระบรมราโชวาท ที่ พระองค์ท่าน ได้พระราชทานให้กับ สมาชิกรัฐสภาของเรา
ครับผม
เมื่อวันที่สาม
ครับ
นะที่ผ่านมานะครับ ก็ก็คิดว่าแนวทางนั้นดีที่สุดคือผู้แทนประชาชนนั้นต้องทำหน้าที่อย่างไรที่จะออกกฎหมาย ที่มีคุณภาพประสิทธิภาพให้รัฐบาลมาบริหาร
ครับ
และต้องถือว่าเราเป็น ผู้แทนของประชาชน ต้องมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับผม
ซึ่งผมก็คิดว่า เรารับ สนอง พระบรมราโชวาทนี้มาแล้วเราต้องปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ครับ
ผมต้องคุยกับทุกฝ่ายนะฮะที่เกี่ยวข้องว่าจะทำไงให้กระบวนการออกกฎหมายของเรานั้น
ครับผม
มีประสิทธิภาพรวมทั้ง กฎหมายที่เสนอโดยประชาชนเพราะรัฐธรรมนูญเรากำหนดให้แล้ว
ครับผม ครับ
ว่าประชาชน สามารถจะเสนอกฎหมายมาสภาได้นอกจากที่ ให้ผู้แทนเขาออกแล้วบางครั้ง ประชาชนอยากจะ ออกกฎหมายเองเราก็จะพยายามตรงนี้ว่า ถ้าหากเป็นกฎหมายที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ที่ประชาชนส่งมาเนี่ยก็ต้องให้สภาเนี่ย
ครับ
พิจารณา
ครับผม
โดยเร็ว
ครับผม
ด้วยครับ
ครับแน่นอนครับสภาเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของประชาชน
ครับ
ท่านเองน่าจะผ่านสภาที่อู่ทองในมา
ครับครับ
อันนั้นคับแคบครับท่านครับ
ครับครับ
วันนี้ขยับขยายกันเป็นสัปปายสภาสถานใหญ่อุกอา
ครับ ครับใหญ่มีพื้นที่มากมายครับ
ครับแล้วก็ไม่มีรั้วด้วย
ครับครับ
นะครับประชาชนเข้าออกสะดวกมากขึ้นจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพื้นที่ของประชาชนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
เราคิดว่าให้ ให้ทาง สภา
ครับ
แล้วก็ประชาชนมีความคิดตรงกันว่า <coughs> สภาอันนี้เป็นสภาของประชาชน
ครับผม
แต่เราก็ได้มอบหมายให้ สมาชิกสภามาทำหน้าที่แทนแต่ประชาชนคือตัวจริง
ครับ ครับ
นะการที่พูด ตัวแทนมาทำงานแต่ตัวจริงอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาชมอยากจะมาดู
ครับ
เราก็ควรจะอำนวยความสะดวก ให้ตัวจริง
ครับผม
มาสัมผัส กับสภาของเขาด้วย
ครับ
เพราะตัวแทนอย่างเดียวเขาอาจจะอยากจะสัมผัสด้วยแต่แน่นอนนะในความเป็นจริงนั้น
ครับผม
ถึงแม้ว่าตัวจริงคือเจ้าของอำนาจแต่เจ้าของอำนาจ
ครับผม
จะมาใช้ด้วยตัวเองทั้งหมด หกสิบกว่าล้านคนน่าจะกระทำไม่ได้ก็มอบให้ตัวแทนมาแต่อำนาจ
อืมครับ
ยังเป็นของ ประชาชนอยู่
ครับ
นะเพราะนั้นสมาชิกสภาผู้แทนเราต้องตระหนักว่าเราคือผู้แทน
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเจ้าของหน้าที่ที่แท้จริง เขาก็ยังมีสิทธิ์เราต้องคำนึงถึง
ครับ
ว่าเราได้รับมอบหมายจากเขาเรื่องอะไรก
ครับผม
็ต้องให้ทำที่รวมทั้งบางอย่างที่เขาเห็นว่าเขาอยากจะ ใช้อำนาจของเขาเองโดยโดยที่กำหนดโดยรัฐธรรมนูญ
ครับผม
โดยโดยกฎหมายและข้อบังคับคือเช่นการเสนอกฎหมายเนี่ยจำนวน สองหมื่นรายชื่อเสนอมาผมก็คิดว่าเขาสามารถรวบรวมได้สองหมื่นรายชื่อและเป็นกฎหมายที่ประโยชน์กับประชาชน
ครับ
ผมว่าทางสภา ต้องต้องต้องอะไรต้องคำนึงถึงและก็พยายามที่จะให้กฎหมายนั้นออก
ครับ ครับ
ในภาคของประชาชน ให้มีจำนวน มากสุดเท่าที่เราจะทำได้ครับไม่ใช่ว่าสมัยหนึ่งเนี่ยกฎหมายของประชาชนออกมาได้สักฉบับ
อืม ครับผมครับ ครับ
นะส่วนใหญ่เพราะว่ากว่าเขาจะรวมรวมได้เนี่ยผมว่าก็ต้องใช้เวลาต้องใช้กลไกเพราะนั้นเลยนะถ้าหากว่า
ครับ
มีอะไรที่ยังบกพร่องผมว่าฝ่ายกฎหมายของสภา
ครับ
ควรจะ แนะนำ
ครับ
ให้เขาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สามารถเป็นกฎหมายที่ออกโดยประชาชนใช้บังคับได้ครับ
ครับผม ครับ ก็คือฟังแนวคิดของท่านเนี่ยก็คือจะส่งเสริมให้มีความใกล้ชิดกับประชาชนให้มากขึ้น
ให้มากให้มากขึ้นครับครับครับประชาชนจะได้มีความเข้าใจว่าสภานี้ทำงานให้กับประชาชนขณะเดียวกันก็ก็อยากให้
ให้มากขึ้น
สมาชิก
ครับ
ของสภาผู้แทนเราก็เป็นผู้แทนของเขาเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติเขา
ครับ ครับ
นะครับ
ผมต้องเรียนถามครับ เพราะว่าพอความใกล้ชิดกับประชาชนเนี่ย ว่าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองท่านพิเชษฐ์
ครับ
เสนอแนวคิดซึ่งสภาเราเคยทำมาก่อน
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของสภาจังหวัด
ครับ
แนวคิดนี้มองยังไงครับท่านครับ
ความว่าสภาจังหวัดนั้นก็เดี๋ยวจะไปซ้ำซ้อนกับอบจคนละประเด็น
อ่าสำนักงานสภาจังหวัด
ก็หมายถึงว่า ทางสภาเรานั้น จะไปให้ความ สะดวกให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดต่างๆนั้น
ครับ
ได้มามีส่วนร่วม
ครับผม
มีส่วนร่วมเช่นเดิมเรามีสถานีวิทยุ
ครับ
ตามจังหวัดต่างๆหรือตามภูมิภาคต่างๆเพื่อเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ครับ
มันเหมือนกับว่าเป็นสภาจำลองนะฮะให้ประชาชน
อืมครับผมครับ
ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่ว่าเราจะต้อง เริ่มทำ
อืม
จาก จุดต่างๆของทั่วประเทศเราจะทำทีเดียวทุกจังหวัด
ครับ
เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดจังหวัดผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องบุคลากร
ครับผม
อาจจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่องสถานที่แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นแนวทางที่ดีความจริงในสมัยที่ผมเป็น
ครับ ครับ ครับ
ประธานก็เคยดำริเรื่องนี้แล้วก็ไปดำเนินการในบางส่วน
ครับผม
ซึ่งประชาชน ก็ให้ความสนใจนะ
ครับผม ครับ
นะให้ความสนใจผมก็จะจะให้คุณพิเชษฐ์รองประธาน คนที่สองเนี่ยไปทบทวนดูว่า จะทำอย่างไรให้เรื่องนี้มาก็คือเหมือนกับว่าเป็นสภาจำลอง
อืมครับ ครับผม
ในจังหวัดต่างๆ
ครับ
ก็ขณะนี้ ทางวุฒิสภานะเขาก็มี
ครับ
มีการทำกิจกรรม
กับน้อง
คือให้ให้ให้คือให้
ๆเด็กๆอา
ให้สว
สว
ไปพบปะประชาชนในพื้นที่แสดงความคิดเห็นแบบแบบสภานะฮะได้
ครับ ครับผม
แต่ว่าทางสภาผู้แทนราษฎรก็เคย เคยจัดที่ว่าเราให้นักเรียน
ครับ
นะทำ สภาจำลองมาฝึกงานในสภาบ้างนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เพื่อเราทั้งหมดนะเพื่อปลูกฝัง ประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เยาวชนเลยนะครับ
ครับ
สภาที่คุณพิเชษฐ์พูดถึงนะเพื่อเพื่อให้ ประชาชนได้มีความรู้สึกว่าประชาธิปไตยเป็นของประชาชนนะเขาจะได้ไม่ไม่ใช้
อืมครับ
สิทธิประชาธิปไตยเฉพาะในวันเลือกตั้ง
ครับผม
นะตลอดระยะเวลาที่เรามีการปกครองระบบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ประชาธิปไตยยังเป็นของประชาชนตลอดเวลาครับ
ครับผม ครับ ผมต้องเรียนถามแล้วครับ ในฐานะ ว่าที่ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติอีกหนึ่งสมัยเนี่ย
ครับ
และเขาก็บอกว่าสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มีสสซึ่งเป็นเจนใหม่
ครับ
เกินครึ่งครับ
ครับ
การที่นั่งทำหน้าที่บนบัลลังก์ มองแนวทางในการบริหารจัดการหรือว่าทำงานกับสสผมใช้คำว่ารุ่นน้องๆแล้วกัน
ครับ
มองไว้ยังไงบ้างครับ
<laughs> รุ่นน้องๆลูกลูกหลานด้วยซ้ำไป
ครับผมครับ
<laughs> เพราะบางคนเนี่ยเจอกันเมื่อวานเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีก็มีฮะวันนั้น
ครับผม
เอ่อแล้วก็ส่วนใหญ่นะบังเอิญส่วนใหญ่ก็มาแนะนำตัวว่า เอ่อ รู้จักตั้งแต่พ่อเขาบ้างตั้งแต่แม่เขาบ้างแสดงว่าพวกเรามีอาวุโสมาก
ครับผม ครับผม
<laughs> เอ่อ แต่ ถ้าเราดู เอ่อ ประสบการณ์
ครับ
คนเหล่านี้ก็เป็นลูกหลานของสมาชิกสภาเก่าๆเขาคงติดตามมาเยอะอันที่สองมีความรู้ความสามารถ
ครับผม
นะฮะ ในการประสบการณ์ในการ คุณวุฒิก็มีมากผม
ครับ
ผมมีความสบายใจและผมอยากเห็นว่าสภาได้คนรุ่นใหม่
ครับผม
เข้ามาหมุนเวียน เปลี่ยนไต่ไต่ทอดกันไป
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ได้ทำให้สภาเรา มีปัญหากับตรงข้ามคนรุ่นใหม่จะช่วยกัน จะใช้คำว่าปฏิรูป
ครับ
หรือทำให้สภาเราก้าวไปข้างหน้าเพื่อเป็น
ครับ
ตัวอย่างของคนรุ่นต่อไปแล้วก็ให้ประชาธิปไตยของเรานั้นได้รับการพัฒนา
ครับ
คือถ้าหากว่าสภาเราได้รับการพัฒนานะมีประโยชน์ประชาชนจริงๆผมก็คิดว่าการปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
ซึ่งทำให้ประชาชนเราถอยหลังไป ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว
อืม
บางครั้งเราก็ เราก็โทษได้นะครับ
ครับ
ว่าฝ่ายผู้มีอำนาจนะครับก็มายึดอำนาจของประชาชนแต่บางครั้ง
ครับ
เขาก็อ้างแล้วประชาชนก็เชื่อได้ว่าเพราะความ ไม่เป็นเอกไม่เป็นอะไรไม่เป็น เอกภาพความไม่เป็น
ครับ
ระบบระเบียบ
ครับ
ของสภานะครับ
ครับ
อย่าพูดกันแบบตรงๆว่า ทะเลาะกันไม่เลิกนะอะไรต่างๆนะซึ่งเขาก็บอกเป็นเรื่องธรรมดาของสภาในต่างประเทศก็มี
อืม ครับ ครับ
แต่ ต่างประเทศเขาไม่มี การ ปฏิวัติรัฐประหารการใช้การแบบประหารเพราะนั้นเขาทะเลาะกันอยู่ในสภาเพราะนั้นของเราเนี่ยเราต้องทำยังไงว่า
แบบบ้านเรา ครับ
ขบวนการทำงานของสภาการโต้เถียงของสภาเนี่ย เป็นไปอย่างสร้างสรรค์
ครับ
นะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีปฏิวัติรัฐประหารต่อไปได้ครับ
ครับ ครับ อ่า ท่านพูดอยู่หลายครั้งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่หลังเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ว่าเวลาของประชาชนเนี่ยเขารอมานานแล้ว
ครับครับ
หลังจากนี้มองว่ามันจะเป็นเวลาของประชาชนโดยแท้
โดยแต่
หรือไม่ครับ
ครับประชาธิปไตยควรจะมา จากมือของประชาชน
ครับผม
ได้แล้วนะเพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของเราที่มันเป็นผู้แทนของประชาชนนั้น
ครับ
ต้องทำหน้าที่เพื่อผดุง รักษาประชาธิปไตยแล้วทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดอะไรที่เราเห็นว่า มันความบกพร่องในอดีตเราจะไปโทษใครไม่ได้
ครับ ครับ
หน้าที่ของเราคือ พัฒนาทำงานในสมัยของเรานี่ให้มัน ให้มันดีที่สุด
ครับ
แล้วก็รัฐบาลเองก็ไม่ใช่ของใคร
ครับ
รัฐบาลก็มาจากสภา
ครับ
สภาก็มาจากประชาชน
ครับผม
จะต้องทำไงให้บ้านเมืองมันดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาต่างๆเนี่ยที่มัน
ครับ
ซุกอยู่ใต้พรมบ้างเป็นสีเทาบ้าง ถ้าสภาสมัยนี้นะครับ
ครับผม
ทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใส ให้เป็น สีขาว
ครับ
แล้วก็ เราล้างประเทศเราให้พ้นจาก การทุจริตคอร์รัปชันได้ประโยชน์ของประชาชนก็จะ สูงสุด
ครับ
แล้วเราจะใช้เวลานั้นพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
พัฒนาการศึกษาแล้วเราคงจะไม่มีการที่ว่าใครมายึดอำนาจเพราะพวกเราทำงานเป็นที่
ครับผม
พึงพอใจของประชาชนครับ
ครับ ครับ ผมต้องเรียนถามท่านจริงๆ ภารกิจของสภาผู้แทนราษฎรหลังจากนี้มันเยอะมาก
ครับ
นะครับ เลือกนายก ภารกิจของฝ่ายนิติบัญญัติงานกรรมาธิการ
ครับ ครับ
การประชุมสภา
ครับ
การพิจารณากฎหมายงบประมาณ ซึ่งจ่ออยู่เลยฮะ
ครับ
หนักใจไหมครับ
ผมเป็นคนที่ อะไรทำงาน ไม่มีความหนักใจเพราะว่าเราต้องพยายาม
ครับ
ใช้สติในการทำงาน
ครับ
แล้วก็ใช้ความอดทนในการที่จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆฝ่ายนะครับผมผมมีความเชื่อตลอดเวลาว่าถ้าเราทำงานด้วย ด้วยสติ
ครับ
นะครับไม่มีอคติแล้วเปิดโอกาสจะรับความคิดเห็น ต่างๆแม้แต่ประชาชนข้างนอกเราก็รับฟังความคิดเห็นได้เพื่อมาปรับปรุงเพราะประเทศนี่เป็นของทุกคน
ครับ
ผมก็เชื่อมั่นว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ดี
ครับ
การเสนอกฎหมายเข้าสภาก็ดีมันเป็นหน้าที่ โดยแท้ของ ของรัฐสภา
ครับ
ของสภา ทั้งสองถ้าเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สิ่งที่ประชาชนต้องการมันก็ต้องเกิดขึ้นได้แต่
ครับ
ประชาธิปไตยเราก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถจะทำให้ทุกคน พอใจได้
ครับผม
นะแต่เราต้องเคารพเสียง ข้างมากแต่เราก็ต้องคำนึงถึงคนเสียงข้างน้อยด้วย
ครับครับ
แล้วเสียงข้างน้อยก็ต้องยอมรับเสียงข้างมากแล้วก็ประชาธิปไตยนั้น มันสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปได้ให้มัน
ครับผม ครับ
พัฒนาได้ในปีแรกเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการอาจจะได้ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่หรือในสมัยต่อไปก็ได้นี่ประชาธิปไตยมันต้อง รู้จักการรอคอย
ครับ คือมันอาจจะมีปัญหาบ้างหลังจากนี้แต่ก็ค่อยๆแก้กันไป
นะครับ ครับ ค่อยๆแก้กันไปโดยคำนึง ถึงประชาชนเป็นหลัก
ครับ
เอาประโยชน์ประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ประโยชน์ของ
ครับ
ตนเองประโยชน์พวกพ้องหรือประโยชน์ของพรรคการเมือง
ครับถ้าฟังอย่างนี้แน่นอนครับเสียงของประชาชนมันก็จะมีความแตกต่างกันแน่นอนแต่ทุกเสียงสภาจะฟัง
แน่นอนครับแน่นอน สภาต้องฟังแล้วสภาต้อง พิจารณาหาทางแก้ไขและทำความเข้าใจอันนี้สำคัญต้องทำความเข้าใจกับประชาชนที่เขายังไม่เข้าใจ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
สุดท้ายครับผมต้องให้ท่านอาจารย์วันนอร์นะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะท่านผู้ชมหลายคนที่ก่อนหน้านี้มองเข้ามาในรั้วของฝ่ายนิติบัญญัติแบบมีความหวังแล้วก็คาดหวังว่าให้กระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยทั้งกระบวนการการตรวจสอบฝ่ายบริหารกระบวนการในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาฝากความหวังไว้ให้ท่านอาจารย์ฝากหน่อยครับเชิญครับ
ครับก็คงต้องเรียนต่อพี่น้องประชาชน คนไทยที่เคารพทุกๆท่านครับ ผมเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะ เป็นประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ถือว่าเป็น ผู้แทนของท่านผู้แทนของประชาชนผมยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด เพื่อประชาชนและประเทศชาติส่วนบทบาทของประธานสภาก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อวันที่ แสดงวิสัยทัศน์ ทางการเมืองคือจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาอย่างดีก็เราก็ต้องปฏิบัติ ตามพระบรมราชโอวาทนั้นแล้วคงต้องขอความร่วมมือจากสมาชิก รัฐสภาทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยครับ นะประชาธิปไตยเป็นของประชาชน ประโยชน์ของประชาชนต้องเป็นหลักถ้าท่านมีอะไรที่จะ เสนอแนะมา ให้ผมหรือสมาชิกรัฐสภาท่านก็โปรดส่งความคิดเห็นมาได้ครับรัฐสภาก็จะเปิดกว้างสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับขอให้เราช่วยกัน เพื่อให้ประชาธิปไตย ที่เรารอคอยอยากได้นั้น ร่วมมือ ช่วยกัน สร้างสรรค์ ประชาธิปไตยของประเทศนี้ให้เดินหน้าไปได้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์วันนอร์ที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับประเด็นเป็นข่าวนะครับชั่วโมงนี้ผมและท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอประธานนะครับว่าที่ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ